เอาพี่น้องไปแก้มือใหม่อีกมื้อนี้ ไปลัดเสาเจอฝนตกไปตอนแรกอีกมัน นกได้นกแขก นกแก้ว ผมไม่พลาดนางก่อน เก็บมา เก็บมาให้ ให้ กินหมากใหม่ลายเลยเนาะจะนกเป่าเนาะ พี่เล็กเลยก็อ๋อต่อ ต่อ ไม่ผ่านห้องยางก่อน ลายนกแก้วเนาะ นกแก้วนกกี้ มันไข่บ่ยามมันบอก มันไข่บ่ยามนกนะ
มันบ่
มันบ่ลูก
เดือนสี่มันครับ
อันนี้มันเลี้ยงลูกมันเนาะ มันกินหมากไม้หลายเลยนะ มันกินหมากที่เห็น
มันกินมาเปื่อย
คันมีมาตอบเนาะ
น้อง มันชิ
ได้เนาะ ไปไปต่อเนาะ ง่ายพี่น้องเอ้ยหนู ก็ไปเลย หกโมงปลายเลย จดคำไปลองเลาะดัก เอาแยกกับในผ่าน ในผ่านในฐานนี้ หลัดหมูหอยหมูลงไปลงมา คนออกลายพี่น้องไว้เขาสิบูดงอยู่ บูปลาบูดงกับเสียงเลย เอาในผ่านกำลังมา เอาเลาะมา จนหอดเสเลย กรุงเสทับเข้ามา หอยช่องโตมันจับถากบล็อกไง อ้าวแต่หอมัน อยู่ด้านนอนกลางเลยหมูผมไปใช่นะ ผู้เดียวกลางมานอนบ่อยู่นี่ก็ได้
บ่หานดอก
ฮะ
ยากเนี่ย
ไม่ได้ผู้เดียวบ่กะ
อย่าไพ่อะ
เจ็ดโมงสิบสามนาทีหนึ่งทุ่ม แปดโมงจะไปเนาะ แปดโมงก่อน แปดโมงเลย มีคนมาหาหน่อไม้อะไรมา ราชการ แปดโมงการไปเลยนะเพื่อฮอตบอลพอแห้งเนาะ ไปจะหน่อยแยกกัน ไปผ่านเห็ด เห็ดสิโอ้ระวังมันหักไหม
บ่ฮัก
คุณตลอดอ่ะ
โอ้อ่อนคักอะไรเว้ย
นี่เลย ปิ้งกระแสไปจังคนเนาะ
ชุด กลัว กลัวเขาอันนี้นะเขานอนน้ำเนี่ย
ตัวอ่อนทั้งขากเนาะ
ฮักบ่เห็นเลย
อย่างไรลงทีบ่ ใช่ มุนทางเห็นมั้ย
ทางขึ้นไม่มองมันอยู่มึง
พายังยังแต่งมา
ไอ้เว้ยยิ่งจะยิ่งแต่ว่ายิ่งเห็นยิ่ง
เออ
จากกันกับเห่าในมอง หาเห่า
เออ รุ่นใหม่ๆบ่หนูโมเธอน่ะ
หลุดใหม่ๆมั้ง
บ่เห็นรัดท่านแหละ เด้ เราจะบาทหนึ่งมา ผู้เดียวเล่าบ่
ให้ให้ให้ไปหลับ
เฮาไว้แล้ว
กับไผ
กิเป้ย ไหวขนาดจะยางเนาะ
ฮะ
ว่าไหวหรือจะยางวะ
โอ้จะกินข้าวเว้ย
ที่เขา
เมื่อยแห้งเนาะ
เมื่อยแห้ง ว่าเพิ่นเมื่อยลอยๆจะเมื่อยแห้ง
เป็นอันเป็นตะบอล
เรียกว่าขึ้นเถอะ ลายเลยเฮ็ดฉีนเราขึ้นเอาเลยหั่นลายเลยเด้
อืมได้นะ นี่ที่นอนนี่มั้ง
เออ
น่าจะของนางแล้ว
ว่าลาบคักๆได้เพิ่นเลย
อืมพักด้วยใช่ คือหลับจีนแล้วนะ
ชุดในเฮ็ดมันก็ชุดในเฮ็ดสีนะคันสบาย
ฟังแต่ฉีนที่เนาะ
อืมคือจีนแล้วนะ
เอ้ยเน่าบ่น่ะ
แกใส่จะขอบมั้ง เลยแก
ฉีน
จีนด้วยจะไปเป็นเฮ็ด
มาฮอตบอลโอ้ย มดมือเลาะขี้เปย หิวเขาหิวหนามย้อน
ได้ไปทำได้ไปเนาะ
อืม ผ่านมาก เป็นคนเฮาเป็นคนเขา อ๋อคนเฮาเนาะแม่นคนเฮาบ่ เออ
คนเฮาอยู่ดอก
เอามาหมดเด้อบาดเลยโอ้นำไปเลย ได้ยังเลยกระหอกกระแต
เออก็ หนูวาย
หนูวายหมูวาย
หนูวาย
หมู
นก
โอ้โห
สั่นละ
ทานนี่ก็ต้มมันเฮ็ดฉีนเลย หมูวายด้วยนี่
พี่หมูวาย
รอบ
เออกระหอกนะ
แอบเห็นอบ
โอ้หมูวายหมูวาย อ๋อตะเภาแล้วตัวนี้เลย
ให้ให้เอา
ฮักหมูวาย
ว่าคนเฮาบ่แม่น
หมูแม่น
บ่บ่บ่
มาต่อ
ที่มึงเนาะ
อ่า ได้งานมาทางนี้
ดับดิบมันเอา
บ่เอาแล้วตอนนี้เลย
ไปตอมหมายว่าจะเป็นด้วน ช่วงกาแฟให้มันคืนแล้วหายไปนี่
โอ้แก่มือกับแก่
โอ้ยเด้อมันออกไปให้ดูเขาเห็นเด้อ มันออกได้กับเวลาเพื่อเขาตกหลายเขาพูดมันเวลา
ท่าน บ่ไหวนี่มันเลยโค้งบ่แม่นหยังเนาะ
เอามึงนี้ก็ได้ที่เนาะ
เขาแก่เขาโยกควายปีนั้นเขาเอากำสดตะพังเวลามันลมข่อยเขาไปกำคางมันนั่น
ปลามันเปียกโพด
เออพันยาดอก
ได้อยู่แล้วอดเอา
กี้เปิดใกล้จะหอดบอดแห้งไว้ไปว่ามอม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 
โต้บ่
เอามาอีกถ้วย
มันเยื่องเจ้าหาเยื่องเห็นเจ้าเอาไผ่มาแดกใช่ตาย
เอา
แล้วกูหลักไปเดนสิบบอก
ได้เจอ หลาบเมื่อเช้าเป้ง
คือคือนี่จะลักไป
ตำมะฮง นี่แกงเอ๊ะบัด
ก็เปลี่ยนเมนูเนาะ
มันขึ้นกินมันขึ้นมันมันนอน
กินข้าวแรกอ่ะสิบโมง อืม
อืมอันดังเกิบบ่
มันตดบ่
เกิบเกิบ
ก็อยากออก
อืมแล้ว ถ้าว่ายามันบกคมแกงเอาเอามาเพิ่มใช้
หนังเลย
สิ้นเนี้ย หอย กินหนก อย่างนี้หนึ่งนะบริกินมายำได้บริกินเนาะ
ตัวใด
ยัง
ก็เหาะดินนะ
หัว มันแตกต่างกันไหมกับหอมแตกต่างกันไปเลย้
โอ สีมันแสบคือยัง
เอ้ยกันแล้ว หอเครือนี่แหละ
มาบ่
กินก็แม่งออกดิ
ก็ไปกินไปนำก็ได้เจออีกแล้ว
นอนที่กิน
บักเป็ดนี่นะกูบ่เคยได้กินหยอดมูลนะจักเถือไปไปนำกัน
จะได้ไปไหนไปแต่ ชาติที่แล้วนี่
หลายเถือ ไปยำได้ก็ได้กินยำกูนี้
มูแมนเนาะ
นั่นดิฮะ ไปในห้วยบอนอันพ่ออันมามากอะอันตอนนอนในบกเตยเด้
เคย
แต่ตัวนั้น กูกูเกลือมัน กับกับอยู่ผู้หัวผู้กับตัวนึง มันจะว่า
อืมโอ้
มึงเจอบ่
ไปช็อตก่อนฮะ
หืม
ไปช็อตก่อน
ขาดนี่นะ
มันเฮงชานี้ป่ะ
หืม
อืมชานี้กับชานี้ คือว่ามันเฮงนะกูใช่ไหม ยังจืด
มึงทำเป็นให้กูกินจะเขือ
มาแล้วบ่ได้ไป
ยายได้ปืนเนี่ยนะแก กูหนา แต่กูอยู่ตี
หากาแฟเองกินข้าวเย็นก็ได้
เออไปแล้วไปหาการแล้วเว้ย
ไปต่อบ่ ไปเนาะ
ไปแล้วเว้ย อันนั้นผู้
เอาไปน้องเขากินเขาแล้วก็สิไปการกับนายพรานเนี่ยมันเปลี่ยนมือใหม่ไปกับนายพรานหมูเนาหอบที่ประมาณ ไปกับพรานจ้อยอีกบ้านนี้ จังห่ออะไรก่อนใช่
ขอเดียว
นั่นมันใหม่
คนเดียว
หมูบ่กินน่ะ
บอกกินเขา
ไปเฮากินน้ำเฮาก็สิได้เลาะผู้เดียวเฮาแล้วหมูสิได้นอนปะแล้วฉันแนวนะ
ผู้นั้นแล้วรถ
ถือไปเลยจะถือไปต้องห่อหนึ่ง
งานโจรนี่
กับมันอันนี้ซื้อไป
โตนเว้ย
จอย
โอ้ยจ้างเว้ย
เราการต้นพายุเขาไปเอ้ย ตายตายตาย โอ้ หาว่าตรงนี้ต้นไม้ใหญ่ด้วย ไปหาอยู่บนต้นไม้น้อยๆวะ ต้นไม้ใหญ่ โอ้ยจะไปกากับคักเฮ้ย พยักน้อยเขาก็มีฝนตกแห้งด้วย พยักน้อยก็มีวะ หัวกาก็ไปหาอยู่บนไม้น้อยๆ อะไรได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ลมแห้งสิเว้ย มันก็ไม่ลมทับหัวนี่ กองลมบ่โอ้ ฮะ โอ้ย บากเว้ย ลมแห้งเลยโอ้ย นี่คือต้นไม้ใหญ่เลย ลมแห้ง เฮ้ย ลำบากเว้ย ตกก็ตกแต่ชื่อก็ให้ยุ้ยบ่อย่าลบเนาะ เฮ้ยลำบาก พบผลเฮ้ย เหมือนพบผลดอก พบต้นไม้ใหญ่ แม่ แม่ พบผลทั้งลม ต้นไม้ทับหัว โอ้พ้นมาเลย ใกล้พระดานมาอยู่เลย โอ้ย ลมแห้งเลยเว้ย ยังไข่มาวิทย์นะเว้ย คงใหม่ใหญ่แล้วมันพุดเลย โอ้โห แล่นอยู่กลางดงไปน้องป้าต้อง จะจะหักล่มออก
เป็นหอกลม
เออ ทางพ้นทางล่มอยู่กลางดงในผ่านว่าไปมันวิทย์ต้นไม้ใหญ่ จุดเพี้ยมัดเดี๋ยวนี้โอ้ย อันตรายเลย นี่สองคน เอาอยู่แบบวิทย์ต้นไม้ใหญ่ใช่เดี๋ยวผมวิทย์ต้นไม้ใหญ่ เออไปครับ ตกเลยคน โอ้ ไหน เอามามา
อ๋อเนาะ
มาเข้ามามา แต่จริงเทียงก็ไม่ลมเนาะไปบ่หอด
ไปบ่ฮอดไปบ่ฮอด
แห้งไปแห้งเลย
นี่เห็นบ่ หักลงน้อง อืม
กินแกงกระหอกแกงนัวายแล้วพากันมาตากคนไปประกาศนั่นแหละ โอ้เดี๋ยว ลำบากเลย ตาผู้ได้บูโหแล้วมาลอกเบิ้งใครจะโห ตกเลยคนบ่ยุดบ่ย้อน แห้ง เออ เป็นธรรมดาของฝนตกเนาะ เขียดออก นั่นเลย เออกำลังอยู่ผักผมไม่จะเครียดผม บอก เดี๋ยวเดี๋ยว ใหญ่ได้เครียดนะ ไปไป ไปแบบนี้ เออ แห้งๆแต่จริงก็มีเทียงในลมหนึ่งก็แคมเช่นะเว้ย
อืม
เทียงไปบ่ทันที่มัน มันมีกองไม้ใหญ่ใครอยู่ โอ้โหตกโอ้โห มีครบเนาะ โอ้บอกใหญ่เขียดเลย
ทำเสียงเลย ทำบ่เคย
ไว้อยู่พุ่นอย่างมาเที่ยงมาเลย โอ้ใครใครเนี่ย เอาอยู่นภัสเนาะ นอนนี่แดน การนอนว่าผู้เดียวนะ
บ่ย่าน
<laughs>
ย่านแต่บ่ได้นอน
เออ อืม ที่หนึ่งสามสิบสามนาทีนะ สิบสองโมงสามสิบสามนาทีละ เที่ยงคืนสามสิบสามนาทีแล้วจ้อยเอ้ย
อืมอย่ามัน
อย่ามาเนาะ
อืม
จีนอนเลยพี่น้องโอ้ยลำบากพี่น้องเอ้ยว่าละอยู่ด้านบางนึงกับพันจ้อยยังไข่เมียน พยางหน่อยก็บอกป๊บแต่ในดงยันไม่ล่มทับหัวปีได้ก็เจ้าเจอตอนนั้นพันจ้อย
อืม
หลายปีขึ้นหลังแล้วบ่ มันจะว่าว่าไม่หักลมทับเท่าทับทางมันถือแลน
เออ เออสองสามปีนี่แล้ว
<laughs> แลนนี่ล้อบ่แลน
โอ้มืดไว้เลย
<laughs> เอาเตะต่อจะเถื่อลำบากพี่น้องแต่ว่าคือว่าแล้วใจมักจังมาได้ ถ้าว่าต้นไม้เฮาบ่ฮู้ว่ากลางคืนกงไม้ ถ้ามันหักลมทับคือว่าแล้วแล้วแหละ ซ้ำทับหนูแล้วด้วย
โอ้ ว้าว
<laughs> มันยังดังไผ่หนาวเปียกมัดเลย
จะปีแล้วก็
ยังตกอยู่ได้เลย
ลำบากแล้ว